การสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ
โอเคนะ ขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคนะพวกเราขอบคุณมากเย้ ครับ
ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ในหลายพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทเขื่อนและท้ายเขื่อน ทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาหนึ่งการบริการน้ำ จากริมแม่น้ำเจ้าท่าจีน ในเขตอำเภอหันคา
การในการผลักดันน้ำออกจากที่ค่าย นะครับผมก็ได้สั่ง
นะครับอย่า
ใต้แม่น้ำหลักนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาแม่กลองอะไรก็แล้วแต่ ให้ออกจากให้โดยเร็วแต่ก็ก็ยังรับได้อยู่นะ
สถานการณ์น้ำเหนือวันนี้ดูแบบวิกฤตนะครับที่เชียงใหม่ก็ท่วม
ไม่ไม่ไม่วิกฤตเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรก็ลงมาทางด้านภาคกลาง
ในเจ้าพระยา
เพราะความจริงแล้วน้ำในปีนี้มันสูงกว่าปีห้าสี่เพียง หกสิบมิลลิเมตรเท่านั้นแต่เราสามารถที่ทำให้ให้ น้ำท่วมอย่างปีห้าสี่ได้ นั่นนั่นคือใช้มาตรการในการป้องกันติดตามมาตรการที่ป้องกันฤดูฝนซึ่งก็ต้องต้องขอชมเชยข้าราชการทุกคนนะครับที่ได้ร่วมมือกันและประชาชนด้วยนะครับก็ทำให้เพราะเราได้รับผลกระทบเพียงสามสิบ สามสิบกว่าจังหวัดนะครับเวลานี้ก็เหลือเพียงสิบหกจังหวัดเท่านั้นในการที่จะนะเพราะเราหน่วงน้ำเราทำอะไรทุกอย่างนะครับแล้วเอาน้ำเข้าทุนเพื่อเตรียมน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งปีหน้าซึ่งมีมากกว่า
น้ำจากเหนือ
ปี หกสี่ที่ผ่านมาซึ่งปีหกสี่ที่ผ่านมานั้น น้ำในปีหกห้านี่สูงกว่าสองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบกว่ามิลลิเมตรนะครับ
แสดงว่าไม่แรงแน่นอนปีนี้พอดี
โอ้โหเรื่องแล้งไม่ต้องพูดเลยนะครับ นะครับโอเคก็สี่ปีแล้วนะผมทำไม่แล้งมาสี่ปีแล้ว
เราไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่ใช่ไหมครับ ไม่ท่วมเหมือนห้าสี่นะครับท่าน